ครับ
เอาแบบจัดจ้านในย่านนี้ลูกค้าบอก
ได้แล้วครับ รับช้อนด้วยไหมครับ
สักครู่นะครับรับตังค์กับลูกค้าหน่อย ของลูกค้ากุ้งสดนะครับ
กุ้งสดเหรอ
กุ้งสดปูม้า ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
150
ทางนี้จะไม่รับเงินเลยนะน้องรุจจะไม่จับเงินนะครับ น้องรุจบอกน้องรุจใช้เงินไม่เป็นนะไม่รับเงิน <laughs> ปูใสมาก
ของลูกค้าปูม้า
ก็ ถึงแล้วครับลูกค้า
กำลังทำเลยครับ
กำลังทำเลยครับ
ของลูกค้ารับอะไรดีครับ ไข่แมงดาปลาร้าไหมครับ ที่ต่อไปเลยครับ ได้ครับ
ลูกค้ามาเอาของน้องนัด
สวัสดีครับ
เสื้อดำ
คิว18นะครับปูกุ้งไข่แดง
ด้านหลังบอกด้านหลัง
ได้แล้วครับรับช้อนได้ไหมครับ
ไข่แมงดาปลาร้าครับ
ตัวได้ไข่แมงดาปลาร้า
ปูม้ากุ้งสดลูกค้ารับช้อนด้วยไหมครับ
แค่นู่น ออกมอเตอร์เวย์เลยครับ ผ่านอยู่ครับ พี่เอาอะไร
ยำรวมปลาร้าครับ
ยำรวมปลาร้า ยำรวมปลาร้าก็จะ150 บาทเอ้ย180 บาท
ใช่ครับ
จะเป็นลดราคาอีกแล้ว น้องรุจบอกเดี๋ยวพี่หนุ่มบอก30 บาทนะ
ลูกค้าระบุได้นะครับ
แบบนี้ดีนะลูกค้าไม่เยอะแต่มาเรื่อยๆนะ
ใช่ครับ
ไม่กดดัน
ทอน20 ครับ
ใช่ครับ เมื่อวานลูกค้าก็มาอย่างนี้ครับแต่ไม่มีคนเดินเลยครับเลย
ใช่ไหม รอ
เหมือนเขาตั้งใจมาซื้อแล้วก็กลับเลยครับ
กลับซื้อแล้วกลับเลย
ปูม้ากุ้งสดนะครับ ลูกค้าใส่ปลาร้าไหมครับ ได้ครับ รับช้อนด้วยไหมครับ ได้ครับ ต่อไปปูม้ากุ้งสดปลาร้า
ปูม้ากุ้งสดปลาร้าครับ
ปูม้ากุ้งสดปลาร้าแบบนี้จะ150
ใช่ครับ
นะอย่างที่บอกนะราคานี่จับต้องได้เลยนะครับ
ยำรวมครับ
วัตถุดิบก็ดีนะ
รับช้อนไหมครับ
ราคาก็ไม่แพงไม่แรงมากนะครับ
กุ้งสดนะครับของทาง ขอบคุณนะครับ
มาครับ
ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
นะเดี๋ยวแจ้งพิกัดร้านอีกครั้งนะเผื่อใครยังไม่รู้นะ เป็นร้านยำปากโปสัตหีบนะ ขายอยู่ที่หน้าการไฟฟ้าทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่5 โมงเป็นต้นไปนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้ล้าง
ได้ครับ
ได้ครับ ของลูกค้าได้แล้วครับ
ครับ
เอาเป็นกุ้งสดนะครับลูกค้าครับ
อันนี้ไม่ปลาร้านะ
ใช่ครับ
กุ้งสดหอยแครง
ลูกค้ารับช้อนด้วยไหมครับ ได้ครับ
ได้ครับ ปูม้าปลาร้าไหมครับ
เอาหมูกรอบไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ
ได้ครับ
นี่เป็นหมูกรอบปลาร้า
ใช่ครับหมูกรอบปลาร้าแล้วก็ปูม้าปลาร้าครับ
แล้วก็ปูม้าปลาร้านะครับ
ลูกค้ายำเป็นเลยหรือแยกน้ำดีครับ
ยำเลยค่ะ
ได้ครับ
ใส่ถ้วยได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวใส่กล่องให้ครับ
เดี๋ยวหนูมาเอานะ
ได้ครับ
ได้ครับ
หมูกรอบปลาร้าครับ
หมูกรอบจะหมดแล้ว
ปูม้าปลาร้า ก็ปูม้าปลาร้าครับ สวัสดีครับ ครับดีขึ้นแล้วครับพี่ ที่ทำงานครับ <laughs> พี่ที่ทำงานครับ
นะ อ๋อ
เขาไม่ได้ไปทำงาน2 อาทิตย์แล้วครับ
วันนี้ไม่ทำงาน2 อาทิตย์แล้ว
ใช่ครับก่อนผบร้อยแกให้พักไปก่อนครับ
อ๋อ เอาตอนนี้ก็ยังพักอยู่
ตอนนี้น่าจะทำงานวันจันทร์นี้ครับเริ่มวันจันทร์
อ๋อทำวันจันทร์นี้เริ่มทำงานแล้ว
ใช่ครับ ไปช่วยพี่แกก่อนครับ